เมื่อพูดถึงการดูแลตัวเอง เราทุกคนรู้ดีว่าการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญ แต่มีอีกหนึ่งปัจจัยของการมีสุขภาพดีที่คนทั่วไปไม่ค่อยให้ความสำคัญ นั่นก็คือการดูแลสุขภาพผิว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าเราพูดถึงเรื่องของสุขภาพผิวบางทีอาจจะเข้าใจได้ยากว่าเอ๊ะสุขภาพผิวคืออะไรและสุขภาพผิวที่ดีจะเป็นยังไงเรามาลองเปรียบเทียบกับสุขภาพของร่างกายซึ่งอาจจะเห็นภาพได้ชัดเจนกว่าคนที่มีสุขภาพแข็งแรงก็คือคนที่ไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วก็ดูมีเขาเรียกว่าเหมือนกับว่ามีพลานามัยที่สมบูรณ์ถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีเราก็ควรที่จะต้องออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้ครบห้าหมู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับมาว่าสุขภาพผิวเมื่อเปรียบเทียบกับสุขภาพกายเป็นยังไงสุขภาพผิวที่ดีก็คือผิวที่ไม่มีโรคผิวที่ไม่มีความเขาเรียกว่าไม่มีจุดด่างดำไม่มีริ้วรอยแล้วก็ไม่มีโรคผิวหนังอยู่ ถ้าเราอยากจะได้สุขภาพผิวที่ดีเนี่ยเราก็ควรจะต้องปฏิบัติตัวในการดูแลสุขภาพผิวเหมือนที่เราดูแลสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองอันแรกสุดก็คือเราควรจะเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวเพื่อที่จะไม่ให้ผิวเนี่ยมีความอ่อนแอหรือเป็นขุยลอกให้เห็นจากภายนอกการทาพวกมอยเจอไรเซอร์หรือว่าสารบำรุงผิวเนี่ยจะสามารถช่วยได้อันที่สองคือเราก็ต้องป้องกันผิวจากการถูกทำลายจากสิ่งแวดล้อมภายนอกโดยเฉพาะแสงแดดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้ผิวของเราเนี่ยไม่แก่เกินวัยไม่มีริ้วรอยไม่มีจุดด่างดำเราก็ควรจะทาครีมกันแดดเพื่อเป็นการช่วยในการปกป้องผิว ส่วนที่เหลือจะเป็นจากภายในแล้วค่ะก็คือการกินอาหารห้าหมู่เพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีสารมาบำรุงผิวโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญสำคัญที่สุดก็คือ หนึ่ง ดูแลจากภายนอกเราควรที่จะให้การทาครีมบำรุงหรือมอยเจอไรเซอร์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นอันที่สองคือการทาครีมกันแดดและอันที่สามคือการดูแลจากภายในกินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแค่นี้ล่ะค่ะเราก็จะมีสุขภาพผิวของเราที่ดีเหมือนกับสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วนะคะข้อดีของการเป็นคนที่มีสุขภาพดีก็คือผิวหนังเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอวัยวะภายนอกที่เป็นการโชว์ถึงคุณลักษณะของเราเป็นสิ่งที่คนทุกคนเนี่ยมองเห็นเราก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเราที่มีผิวที่ดีเราก็จะมีความมั่นใจเราก็จะดูสดใสแล้วเราก็จะบอกได้ว่าเราอาจจะเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดังนั้นเนี่ยถ้าทุกท่านเนี่ยอยากจะมีภาพลักษณ์ที่ดีก็ควรจะต้องมาดูแลผิวกันทุกท่านนะคะ
คุณผู้ชมว่าไหมคะ การดูแลผิวคือปัจจัยสำคัญในการรักษาสุขภาพโดยรวม เช่นเดียวกับการออกกำลังกายและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จึงควรดูแลให้ผิวมีสุขภาพดีอยู่เสมอค่ะ